แสดง เป็นการแสดงของหมู่9บนความขยันหมั่นฝึกซ้อมนะครับปีนี้ไม่ยอมมือยึดถือเป้าหมายแห่งชัยชนะ สู้ทุกข้อตกลงตามตารางคะแนนเน้นๆแน่นๆคือแผนประเด็จศึกลึกๆแห่งก้นบึ้งของหัวใจเป้าหมายอยู่ที่แชมป์ทุกคนมีความหวังเพราะความหวังสร้างพลัง ไม่ขึ้นเวทีก็อย่าตีตนก่อนไข้ว่าอย่างนั้นจะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับเพื่อจุดหมายเดียวกันบัดนี้ นางรำพร้อม มือกลองพร้อมท่านผู้ชมพร้อมลานประลองเวทีพร้อมนะครับขอเชิญหมู่ที่5หมู่ที่9นะครับกองตุ้มหมู่ที่9ลงบริเวณลานประลองนะครับใช้เวลาจำกัดของท่านบวกความสามารถบนเวทีแห่งนี้ให้เต็มที่เชิญครับ
พี่น้องเอ๋ย มือนี่ลูกหลานสาวผู้ไทยบ้านกุดแข้ด่อนหมู่ที่9สิขอเป็นหอยเสริมสืบสานต่อประเพณี นำของดีมาฝากตอน สาวผู้ไทยฟอนเบิงก่อนนะ
ท่วงทำนองแห่งจังหวะนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ ไม่ค่อยได้ยินกันง่ายๆนะครับจังหวะนี้ท่ารำท่าประกอบต่างๆ ครับจังหวะที่หนึ่งจบลงด้วยความสวยงามนะครับ ก็ เห็นถึงลายดนตรี แล้วก็จังหวะนาฏ ลีลานะครับที่แสดงออก ล้วนบ่งบอกถึงความเป็นวัฒนธรรมผู้ไทยอ่อนซอยจบลายงามอีหลีนะครับเบิ้งขักขักเห็นทุกแง่ทุกมุมแล้วเป็นตาเจ้าอ่อนเป็นตาอ่อนสอนพี่น้องเอ้ย เอาเต็มที่เลยลูกหลานเลยบริเวณนี้เป็น หน้าที่ของท่านต้องแสดงความสามารถมีที่ให้เหยียบยืนแล้วใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ
บุญเอ้ย บุญเอ้ย บุญบารมีปกเกล้าชาวไทยน้องพี่ คือไต่ห่มพระบารมีสมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ์ผู้นางปองของบ้าน สืบสันตติวงศ์เจ้าเหนือหัวพระพอ ผู้มีพลมิ่งล ประชาน้อมทรงพระพร เอ้ยไทยเอ๋ยมาอ่อนสอนพระบารมี
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
ถวายเอ้ย น้อมถวายพระพรไทยพระทรงคุณบุญประเทศพระเสด็จขึ้นยังบัลลังก์แก้วแห่งสยามเฉลิมพระนามพระเกียรติก้องขจรไปทุกทิน น้อมถวายชีวิต เป็นหลวงพระบาทเจ้าพระองค์ท่านด้วยภักดี เอ้ยไทยเอ๋ยพระบารมีพระคุณไทย
ก่อนนะว่าเสียงร้องเสียงกลองเสียงดนตรีนะครับสอดรับประสานกันได้อย่างลงตัวก็นับว่าเป็นการพัฒนานะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอย่างให้ยอดมันคุดมันด้วนเนาะยอดยาวซ้าวออกไปเรื่อยๆวัฒนธรรมของเราสิมั่นคงขนงแกนเนี่ย เพิ่นผู้ถือกระบังนะเพิ่นไปเป่ารูได้เพิ่นไม่ได้แนวอื่นได้
โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย มาเด้อฟังลำหาวสาวผู้ไทยได้ห้องโซ งจุดประสงค์ดอกตั้งไว้ผู้ไทยนี้หงเจริญละนา เชิญเด้อเชิญท่านมายามเยี่ยมตามธรรมเนียมตอนทับแต่งความหักแพงสิแบ่งให้ผู้ไทยนี่แม่นมีลืมละนา โอ้ยหนอบุญแสงกองดังก้องฟ้าพากันมวนส่วนกันมาด้วยศรัทธาจากหัวใจเฮาบ่ไล่ลืมทิมตามแม่พิมพ์โบราณสา วางหนทางให้เฮายางนำเด บ่เคยเพแตกมากลูกหลานสร้างสืบต่อมาละนา
ไปตึกแฮนมันอยู่บ่ใหญ่ โอ้พอได้กินพอได้ปนเนาะ ครับ โอ้นี่ลุงเลงก็ไปขุดบึ้งบ่ ปกปกโอ้ตัวใหญ่แท้
โอ้ยหนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย เชิญเด้อเชิญท่านมาดอกเที่ยวเล่นกุดแค่ดอนคำกำฟ้ายอน บ่อึดแนวดอกปากตอนมาทอนให้แวะยามสาวผู้งามนี่กะแมนคนใจดีนี่แมนแดนผู้ไทยตั้งแต่เขาโบราณเว้าละสู่ฟังละนา
ครับหาอยู่หากินตามวิถีชีวิต
โอ้ยน้อลูกหลานเอาใจตั้งสืบสานต่อประเพณีสามัคคีหักแพงแบ่งปันกันใส่ แนวใดดีพากันสาจนเห็นทางจนเห็นปองหักกันเด้อพี่น้องแพง กันเด้อพี่น้องผู้ไทยต้องหงเจริญแท้แล้ว
ม่วนดี พี่น้องเอ้ย
เพื่อเหลือแต่งเนาะค่ะนี่ไม่แม่นท่านรองกว้างบ่แต่ง
โอ้ยน้อมือนี่กุดแค่ดอนดอกหมูเก่าเต้าโฮมหมูกันมาด้วยศรัทธาเต็มแห้งมาแข่งขันเสียงกองตุ้ม นุ่มสาวพากันยอนผู้สาวแผ่นดอกแผ่นอ่อนนุ่มนุ่มยกไม่คอนตีตุ้มสนันดังเสียงพินแคนฟังหาวฟังหาดยาวเสียงใส สำเนียงเสียงลำภูไทยออดอ่อยไปกล่อมใจเจ้า สาธุเด้อให้มีสุขบ่มนเศร้า ความเหงาอย่ามาพายความขี้ให้อย่ามาต่อห่างคิงเจ้าคอยอยู่เย็นละนา บัดนี้พ่อแต่สมควรแล้วลำภูไทยลาลงก่อน ต้องนาพุ่นจังมัดพ่อแม่นพบกันอย่าลืมวันอย่าลืมมือให้จำเจอสามัคคีแนวได้ดีให้ปองดองอย่าห่างของพระธรรมเจ้าอย่าใจเบาปานปุยไฟ อย่าพลิวไวปานปุยนน นักปานหินหมื่นก้อนเด้อใจเจ้าจังสิงามละนา
โอ้ยหมุนนี่พี่น้องเอ้ย โอนเข้าแถวใส่ลายใส่ลาย เป็นนาฏลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามครับในจังหวะรำผู้ไทยเมื่อนั้นท่านนายอำเภอว่าท่าน บุญกว้างว่าเอาเห็นแน่ๆเด้อว่าผู้ไทยหรือผู้ไทย ผมก็เลยสิมาเว่าต่อพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นคำว่าผู้ไทยหรือภูไทย อันนี้เป็นความหมายที่เราจะต้อง ได้มาตกลงกันอีกทีหนึ่งครับ มาจบมางามกันดอกก็ดี
ค่ะสำหรับหมู่เก้านะคะก็ได้ ครูนาฏศิลป์นะคะกำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าสิไปเห็นโคนพุ่นอยู่กรุงเทพนะคะ ไปเห็นอยู่ มหาวิทยาลัย บุรีรัมย์นะคะสองท่านนี่ก็กำลังสิจบแล้วนะคะ แล้วก็สิได้เพื่อนๆมาแสดงล่วงหน้ นะคะ สวยงามเหลือเกินเด้อเบิ่งแล้วละออนซอยถือว่าเป็นต้นแบบนะคะการแต่งกายกับพัฒนาขึ้นโดยเอาผ้าภูไทยนะคะมาเอ็ดให้มันสวยงามนะคะ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็รู้สึกว่านักอกนักเจออยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังเลออีอยู่ซองขนาดนะคะเนเลอกันนำเรียนท่านผู้ว่าเด้อเบิ่งให้จนจบก่อนเด้อท่านเอ้ย <laughs> กินข้าวแรงสะก่อนเด้อจากมือมื้อนี้ค่ะ เพิ่นว่าคันจะเอาไป บ้านอื่นมาเบิ่งแล้วอย่าเห็นแบบก็ได้เด้อเพิ่นว่าสามารถเอาไป สอนทางอื่นได้นะคะ เพิ่นว่ามีได้คิดที่ดอนนะคะถือว่าเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมความสวยความงามนะคะ การฟ้อนรำเนี่ยมันไม่แม่นธรรมดาได้ท่านรองเอ้ย
ครับ
หนึ่งเจอหลักสองได้ความอดทนนะ
ครับ มีเวลาให้ด้วยนะครับเสียสละ
ค่ะ เสียสละนะคะ
โอ้ยผมย่างกันยังมีตื้อจังหวะอยู่ซูเมอร์นี่
เมื่อย
เป็นห้างขยินขยิกอยู่คนละมาเต้นมาดองพร้อมกันมาลาบมาลาบอยู่ เป็นเลิฟพ่อแย่ไข่มดแดงนั่นพอได้ในระบ่ <laughs> โอ้ยพิธีกรก็ไม่ได้หมดแดงเด้อเนาะ
เอาเราสิยืนแต่ฟ้อนแย่ไปทางพูดแน่ไปแย่ไปเรื่อยๆไป
โอ้แย่รอไป
แย่รอไปพูละพูทางหน้าพูไปค่ะ
คุณพี่น้องคุณ ห้างเธอมันมานใครเด้ มุกละ10ละสาวได้ไปละคุณ แย่ไป หาเงินบ้านเงินเบ้ป้อนมาพี่น้องเอ้ย น้ำใจไมตรีที่มีต่อกัน ขอ โอ้ยจังว่าห้าวมีธรรมดาเอาอีลีอีลอง เอาเมื่อเธอเมื่อแห่งพี่น้อง ป่านนี้แล้วจะได้เป็นเมืองบ้าน คาเนตพอมาเราไม่แล่นี่โอ้มีเฮาท่าเนาะมู่เฮาเอากันอีลีอีลองนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์รักษาไว้
แต่ว่าก็คุ้มค่าเด้อท่านเพราะว่าพ่อเมืองยโสธรเฮานะคะ
ครับ โอ้ยเพิ่นมานั่งเบิ่งน้ำเฮาตั้งแต่
เพิ่นพร้อมทางท่านนายกกาชาดนะคะเพิ่นก็สละเวลานะคะทางท่าน
ครับ สมกับการรอคอยนะครับไม่
นายอำเภอก็ให้ความสำคัญนะคะ ทางคุณนายเพิ่นพร้อมทั้ง ท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะคุณณภัทรมื้อนี้เพิ่นก็มานะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะที่มา เป็นกรรมการมาร่วมชมนะคะทางโรงเรียนเลิงนกทาเพิ่นก็ นำโดยท่านนิรมน ไสยสัตว์เนาะ
ครับ เอากับเพิ่นเอานำสามีเพิ่นกับอีเรื่องนึง <laughs> โอ้ยจบแต่ดี บ้านกุดแค่ดอนตั้งใจลาย บ้านภูไทยตั้งใจลาย เป็นหมู่ชุมชนพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีชีวิตจังแม่นงามเอาเลือล้น หากินเงือมาเด้ออีลุงเด้อ ครับ เข้าหาบน้ำหาบกระบุงกระตาหลูลานแฮมา <laughs> โอ้ไข่มดแดง ไข่มดแดงมันอยู่ตามต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ยต้นไม้ก็อยู่ขอบคอกออกไปนั่นละ อายุถึงเวทีนี้ไม่ได้มดแดงไม่ได้ไข่ <laughs>
เอาก็เต็มที่พี่น้องเอ้ย
ครับ สีสันนี่สวยงาม
ค่ะ
สวยงามจริงๆ
มีว่าสิเป็นเล็กๆเด็กน้อยก็สามารถฟ้อนลำได้เด้อพี่น้องนะคะ
เพราะเอสเป็นคือกันแค่เจ้าของละงงเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้การซุ่มซ้อมนะซ้อมมาดี แรงไม่ตกนะซ้อมมาดีในแหงมีตกมีลาได้
อันนี้เป็นเสียงกลองตุ้มอลีอลองได้ท่าน
ครับ
ปกติแล้วพวกเราก็เสียได้ยินแต่เสียงกลองยาวนะคะเสียงกลองตุ้มนี่เป็น แปลว่ามันสิเป็น ดังตุ้มตุ้มนะคะเพราะว่า
ครับครับ
วงหน้าก็กว้างเนาะ มีคือกลองยาวได้ท่าน
ลูกหลานอยู่กรุงเทพเขาว่า ปีนี้กับพ่อคือเก่าจองที่ไว้ให้เด้อว่าสั่นมาละซ่อมสองมือสามมือกับเป็นโลด โอ
โอ้
ยครับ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 
ยสุดยอด
สาธุเจ้าเอเป็นเนาะ
เพิ่นตามด้วยเป็นจังหวะโบราณค่ะของเพิ่น
จังหวะโบราณ
โบราณซึ่งเป็นคะแนนอีนะคะกองโบราณนะคะกองโบราณก็สิเป็นกองตุ้มนะคะกับพังหาดแค่นั้นเอง ซึ่งอันอุปกรณ์นี่แหละเราก็ไปแข่งอยู่ยังวัดยโสธรนะคะ
ครับ
ใส่พังหาดเป็นกับกองนะคะ
คันกาบซึ่งก็ใส่เครื่องดนตรีสองอย่างครับกองตุ้มกับพังหาดเพียงเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ผู้รองกาบซึ่งกับนางรำนะครับ จังหวะช้าจังหวะโบราณโบราณจังหวะเนี่ยเพื่อตีกองอ้อมบ้านหากินเหล้าโถสมัยก่อน โอ้ผ้าลายตะม่องเด้อนี่มัดแอว ท่านผู้ว่ามัดแอวท่านนายอำเภอท่านนายกแล้วก็มัดแอวพี่น้องเมื่อทุกคนอยู่นี่ด้วยผ้าลายตาม่องผ้าเบี่ยงบุญนะครับ
ลายตามมอง ผ้าเบียงบุญเพราะว่าท่านบุญธรรมเพิ่นว่าเพิ่นตั้งชื่อเฮ้อเนาะ
ครับผม ครับผ้าเบี่ยงบุญแต่ว่า
ค่ะ
ดั้งเดิมนะคือผ้าลายตาม่องผ้าลายตาม่องกับผ้าลายตาโล่มีคือกันนะพี่น้อง
ตาโลสิเป็นตาใหญ่ๆนะคะ
ตาโล่นี่เป็นผ้าขาวม้าที่ผู้ชายชอบนุ่งนะครับชอบใช้อันนี้ผ้าลายตาม่องนี่ผู้หญิงเพิ่นเบงไปวัดเบงไปร่วมกิจกรรม
พี่น้องเอ๋ย พ่อแต่เดินหกเฮาหีดเก่าของหลัง หมู่เฮายังแต่งบุญสืบประเพณีไว้ บุญกองตุ้มดังก้องฝ่าปูตาเบิ่งข้างไกล เอ็ดให้นาเขากาเมืองบ้านได้อยู่เย็น เอ็ดสืบมามีได้เว้นเดินหกเขตวสัน มาโหมกันลานเลนเป็นหีดของขั้นไว้ อยู่ทางเหลือเฮือมาพบ โหมกันน้องที่ ประเพณีสืบไว้ มิไหลทิ่มเปล่าดายพี่น้องเอ๋ย
แต่ละหมู่ก็
พี่น้องเอ๋ย ผ้าสิ้นผู้ไทยเฮานี่เป็นของดีแต่ก่อนเก่า ของโบราณแต่เขาพ่อแม่เพิ่นพาเอ็ดมา สิ้นพื้นผ้าพายทอลายมัดมี ได้สองสีทอนั้น ว่างามล่ำลื่นกว่าแผล พี่น้องเอ๋ย
เพิ่นเป่าหนูเด้อนั่นอย่าเฮาเจอว่าแนวอื่นเด้อ คันแนวอื่นเอาอ้อทางดังพี่น้อง ว่าอันนี้คันอ้อทางดังก็สิไปก้อนหนูเพิ่นแล้ว
อย่าไปเก้อค่ะเกเด้อค่ะยับมาบ้างพี่เนี่ย
โอ้เพิ่นไปไล่ยุงไปไล่ยุง
อะไร
โอ้ยเอาไปอูดยุงโยนให้สวนยางเด้เนาะ เป็นการแปลกระบวนรูปผ้าลายตาม่องนะครับโอ้พระเอกสวยงามไปเลยนะเห็นบอก
โอ้ยนะคะ
เป็นพื้นเป็นแผลออกมา
สวยงามนะคะ
เราสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นนะครับในวิถีชุมชนไปแปรรูปเป็น สิ่งของเครื่องใช้เครื่องประดับได้หลายอย่างหลายแนว
ได้หายดีนะคะ ได้รายได้พร้อมนะคะ
ครับ มีแม่ได้ผู้ไทยเด้อบาดนี้เพิ่นเซอร์ผ้าลายตะม่องนะแนมไปเซอร์กันหลายหลายไปเบิดนะครับ นอกจาก ก็เนื่องจากว่าเพิ่นเห็นความสำคัญเห็นความสวยงามเป็นหลัก ดังนั้นแล้วเราก็ภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของเจ้าของนะครับ ควรจะภาคภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของ ชุมชนเรา เดี๋ยวนอกบาทเนาะโอ้มัน เตรียมตัวอ้อครับเตรียมตัวอ้อ คณะรีวิวประกอบเคลื่อนแล้วก็แสดงว่าการ แสดงกำลังจะจบลงนะครับ
หมู่11เต็มโตไว้เด้ออย่าให้ขาดสายตาเด้อหมู่11เอ้ย
โอ้
ตอนนี้สิมีเฮอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเฮามือเด้อค่ะต้องเบิ่งบัดทุกหมู่เนาะพี่น้องเนาะแม่นอยู่บ่ค่ะ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนเวลาของท่านมากจนเกินไปนะครับก็อยากจะเรียนเชิญได้ รับชมการแสดง <laughs> ให้ครบทุกหมู่นะครับแต่ถ้ารบกวนเวลาก็ต้องกราบขออภัยท่านไปอย่างสูงยิ่งนะครับที่ อ้าวดนตรีก็ยังเป็นขวัญมาเนี่ย
เจอเนาะบาทนี่มาแต่เจอเนาะนี่เนาะแก้วหน้ามา
ไหวหมู เต็มมันนั่นทงมันนั่นอ้าวแก้วน้ำมามา
แก้วหน้ามามาได้เจอบาทนี่
ครับโอ้เพิ่นลาเมอเพิ่นลาเมอ ครับ ได้เพิ่นน้อยอยู่คลองมาเนาะ นุ่งตีนสิ้นมีเสมอกันกับจบอยู่เนาะ <laughs> ไป
ป้าถูกค่ะอ้วนนี่
โอ้
ป้าโถเอ้ย
ปปสเพิ่นปรับตัวกลับตัวมา ร่วมแสดงนำนะ ครับก็จบลงเป็นของหมู่ที่9นะครับ
เอาละได้บาทนี่
ลำดับ